น้องสี่ขวบนะคะ น้องสี่ขวบดูพื้นฐานก่อนนะคะ ช่วงแรกนะคะ พัฒนาการน้องไม่ดี น้องไม่พูดนะคะ สื่อสารไม่ได้เนาะ คุณพ่อคุณแม่ก็เข้าคลาสคลาสเรียนกับครูแหม่มแต่เป็นคลาสทางไกลนะคะ คลาสทางไกลแล้วคราวนี้ เราก็ใช้รูปแบบการแนะนำก็คือวิดีโอคอลส่วนตัว เริ่มพูดได้ เอาตัดมาตอนนี้เลยนะ เริ่มพูดได้ พอเริ่มพูดได้เข้าเรียนนะคะ มีปัญหาใหม่ที่เจอคือน้องดื้อนะคะ คุณแม่ใช้คำว่าดื้อมาก เวียงชอบต่อรองนะคะอ่า สมมุติว่านะคะ ลูกไปกินข้าวได้แล้ว ลูกก็จะตอบว่ายังไม่กินเล่นอยู่นะคะ เล่นอยู่ยังไม่อยากกินหกโมงค่อยกิน ทุ่มหนึ่งค่อยกิน เดี๋ยวค่อยกินอะไรแบบนี้นะคะ อันเนี้ยมันก็จะมีเรื่องของวินัยใช่ไหมคะ เรื่องของวินัย เรื่องของข้อตกลง เรื่องของวินัยเชิงบวกที่เราสามารถ ปรับเพื่อสอนลูกได้นะคะ เรามีความชัดเจน เรามีวินัยกับเรื่องนี้พอสมควรและทำสม่ำเสมอนะคะอ่ะกลับมาดูที่ลูกก่อน น้องหลังจากที่พัฒนาการช้าเริ่มพูดได้เป็นปกติเข้าเรียนกับเพื่อนได้นะคะ เมื่อน้องเข้าเรียนกับเพื่อนได้มีพัฒนาการที่ปกติแล้ว การสื่อสารการบอกความต้องการของเขาจึงเป็นเรื่องที่น่าชื่นชม เป็นเรื่องที่ดีมากยอดเยี่ยมมากนะคะ เพราะว่าสามารถบอกความรู้สึกบอกเหตุผลของตัวเองได้ อันนี้คือพัฒนาการขั้นสูงสุด คราวนี้หลายๆบ้านก็อาจจะบอกว่าวัยทองเด็กๆเป็นวัยทองนะคะ วัยทองของเด็กๆอ่ะก็คือเขาเริ่มมีพัฒนาการที่ดีนะคะ เริ่มเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น เริ่มมีความชัดเจนในความรู้สึกของตัวเองนะคะ สามารถบอกเล่าความรู้สึกได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำนะคะ เราจะทำและต้องทำสม่ำเสมอให้ชัดเจนเป็นวินัยเชิงบวกนะคะ เช่น เดี๋ยวกลับบ้าน น้องก็อาบน้ำแต่งตัวนะลูกนะอ่ะมากินข้าวกัน หลังจากนั้นน่ะลูกมีการบ้านไหมวันนี้เนาะคุยกันก่อนทำข้อตกลงกัน วันนี้มีการบ้านไหมทำการบ้านให้เสร็จ เดี๋ยวเรามาเล่นกันนะ ใช่ไหมคะ ช่วงแรกเขาอาจจะงอแง อาจจะงอแง อาจจะแบบ ไม่อยากทำไม่อยากทำนะคะ แต่เมื่อถ้าเรามีความชัดเจนนะคะ ถ้าเรามีความชัดเจนบอกว่าลูกต้องทำให้เสร็จ เดี๋ยวเรามาเล่นกันนะคะ คราวนี้ตอนที่งอแง เราอาจจะบอกว่าแม่รู้ว่าหนูอยากเล่นก่อน แม่รู้ว่าหนูอยากไปวิ่งเล่นก่อนอะไรอย่างเงี้ย เมื่อเราทำงานนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปวิ่งเล่นกันนะนะคะ เหมือนความฝึกกำกับตัวเองอดเปรี้ยวไว้กินหวาน